สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU ครับ วันนี้เป็นการ versus การ์ดจอระหว่าง rtx สี่ศูนย์ศูนย์ Ti ดี แอล เอส สาม มี Frame Gen มี Ray Tracing นะครับ นี่คือส่วนของค่ายเขียวนะวันนี้ ในส่วนของค่ายแดงครับ ในตัวของการ์ดจอนั้นคงจะเป็นตัวนี้ Gigabyte AMD RADEON RX เจ็ดพันเจ็ดร้อย XT ข้อได้เปรียบมันมีแรมนี่ สิบสอง กิก ในส่วนของ CPU นั้นทั้งคู่เนี่ยจะใช้ ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ แบบเป็นกลาง หก core สิบสอง thread สี่จุดสี่ GHz Turbo เมนบอร์ดก็ Gigabyte เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เค ดี ดี อาร์ โฟร์ แบบปกติ แรมปกติ สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ Dual Channel ปกติ Storage ก็ สองหก อันนี้อัพเพิ่มเติมได้ อันนี้แล้วแต่นะครับ อัพเป็น ห้าหนึ่งสอง Turbo เจ็ดร้อย เอง อัพเป็น หนึ่ง เทก็พันกว่าบาท แล้วก็ในส่วนของ Power Supply วันนี้ เอฟ เอส พี เอช พี Pro แปดสิบห้า plus หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Bronze ตัวนี้คือ เจ็ดเจ็ด เอ็กซ์ ที ครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัวนี้จะเป็นทุกอย่างเหมือนเดิมคือ ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ และการ์ดจอที่เป็น สี่ศูนย์ศูนย์ Ti ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ถ้าทั้งเครื่องเนี่ย เจ็ดพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที แพงกว่า หนึ่งพันสองร้อย
อ่า
ขายแยก เจ็ดพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที
แพงกว่าพันสี่ครับ
ใช่ เกมแรก Black Myth Wukong ครับ Display ครับวันนี้ครับขอเปิดหัวไป
ครับ
Full เอช ดี ก่อนนะ
อ่า
ดี แอล Frame Gen
อ่า
Ray เป็น On เป็น Medium กราฟิกเป็น
อืม ครับผม
Medium เหมือนกัน
ครับผม
อันนี้คือที่ Full เอช ดี เปิด Frame Gen นะครับหนึ่ง
ครับ
สอง สามปุ๊บเห็นไหมพอมันเปิด Ray Tracing นี่รู้เรื่องเลยครับ ต่อให้แรงแค่ไหนนะ Full เอช ดี นะ โดนหลายเท่าตัว สุดท้ายแล้วเนี่ย เอ เอ็ม ดี เนี่ย เมื่อเจอกับ Ray เนี่ย ไม่ไหวนะครับ NVIDIA แข็งโป๊กมากใน Ray
อืมเก้า
ยี่สิบเก้า กับ หนึ่งร้อยสอง ต่างกันเยอะต่างกันเยอะนะครับ
ตามหน้างานนะครับ
ต่อมาเดี๋ยวเราจะต้องลองปิด Ray ดูคุณคิว
ครับผม
เพื่อให้ความเป็นธรรมหมดทั้งคู่ อันนี้คือวัดกันที่พลังดิบไม่เปิด Ray โอ้โห
ดูดิโอ้ยแรงแรง
โคตรแรง
แรงครับ
คือสุดท้ายแล้วผมจะบอกว่า เจ็ดเจ็ด เอ็กซ์ ที พลังดิบแรงกว่า สี่ศูนย์ศูนย์ Ti เนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กับ หนึ่งร้อย
ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบหก ต่อมา Forza Horizon ห้า Full เอช ดี เอ็กซ์ ดี พลังดิบครับ อ่ะ โอเค โอเค
อ่ะเสร็จแล้วครับ
หนึ่งร้อยแปด เฟรมกับ หนึ่งร้อย เฟรมเขียวชนะ อ่ะ ทู เค ก็ได้อ่ะ
สิบห้าหกโอเคเรียบร้อย
โอเคอันนี้คือ ทู เค ครับ เก้าสิบสอง กับ แปดสิบเก้า
เก้าอ๋อแพ้อีกแล้วครับใช่ครับ
ชนะอยู่ดี โอเค ด้วยความที่ค่ายเขียวเนี่ย มันมี ดี แอล Frame Gen
อ่าแล้วของผม
ผมก็จะเปิด ดี แอล Balance Frame Gen กลับกันฝั่ง เอ เอ็ม ดี เนี่ย มีแค่
อืม เอฟ อาร์ สองจุดสองเท่านั้น
ใช่เราต้องกด on ครับ อันนี้ เอ เอ็ม ดี เสียเปรียบแต่อยู่ในมุ้งนะ สู้ได้ แต่แต่เหนื่อย หนึ่งร้อยสาม กับ เก้าสิบเอ็ด ครับ อันนี้โดนไป สิบสอง เฟรม ไอ คิว ต่อไป Valorant ครับ Full ที่แบบ High นะ
ครับผม
โอเค แต่ Valo มันจะไปเน้นที่ CPU มากกว่า พอๆกัน
ครับผม
แดงหรือเขียวไม่มีผลใน Valo โอ้ตกโอ้ยหล่นก็มีพอๆกันครับ แยกไม่ออก แต่คิดในแง่ดีคือเครื่องละ สองหมื่น กว่านี่คือ
จะพึบพับพึบพับพึบ
อ่านี่คืออะไร นี่ไล่ด่านกันเลยนะเนี่ย
ครับ
นี่เดินด้วยกันเลยนะเนี่ย
สามร้อยสามสิบเราก็เท่ากันเลยครับผม
เท่ากันเลยว่ะเอ่อ ต่อไป ทู เค ไหมทู
โอเค
เค อุ้ย ทู เค สี่ร้อย พอๆกันครับถ้าเป็น
อ่าใช่ครับ
ทูเคพอๆกันครับแถมให้อันนี้
โอเค
อืมโอเคมา พับ จี Setting เป็นไรอะคิว Full เอช ดี ทุกอย่าง low หมดแล้วกัน
ลงหมดเลย
โอเคอ่ะของเป็น competitive อ่ะ
น่า
เอาแล้วไงเอ้ยไม่แน่เท่ากันคิวเท่ากันเกมนี้ไม่น่าจะต่างแต่ก็ไม่แน่อันนี้มันแค่ Full เอช ดี ก่อนแดงดีกว่านิดนึงนิดนิดนิดแบบโอ้ย frame rate เป็นไงอ่ะ อุ้ยพอๆกัน Full เอช ดี ไหวทั้งคู่ ไอ้ถ้า ทู เค อ่ะ
ทู เค
ทู เค ของพี่สองร้อยกว่าหุ้ย
อุ้ยทำไมมันต่างอุ้ยอ๋อไม่ต่างแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าเหมือนว่า ทู เค เอาจริงๆนะเหมือนเขียวได้เปรียบนะครับท้าย โฟร์ เค ครับเออเฮ้ยโอ้ถ้าเป็น
อ่า โฟร์ เค
โฟร์ เค
อันนี้แปดสิบครับ
แปดสิบกับเจ็ดสิบหกครับโอเคอ่ะถ้า โฟร์ เค smoke ครับแปดสิบเอ็ดกับเจ็ดสิบสองโอ้โห
ชนะนิดเดียวครับ
อ่ะต่อไป FiveM ครับ Full เอช ดี on เอ็กซ์ ทู ทุกอย่าง very high หมดเลย Full เอช ดี ไม่ต่างครับคิวผมว่า Full เอช ดี เท่ากันนะ
อ่า
โอเค ทู เค เลยอันนี้น่าจะลั่นกันอยู่ครับ
ครับผมครับ
frame rate เท่าเท่ากันหรือเปล่าเฮ้ยคิวหรือว่าต้องไป โฟร์ เค วะ
อ่า โฟร์ เค ครับผม
โฟร์ เค อาจจะต่างหรือเปล่าครับ แรมของ เจ็ด เจ็ด เอ็กซ์ ที กินเกือบเต็ม
ครับเกือบสิบสอง
สิบเอ็ดจุดหก
อืม
แต่ว่าเฟรมต่างกันประมาณสิบกว่าเฟรมที่ โฟร์ เค
ครับ
จาก FiveM นะครับเกมอื่นก็ค่อยว่ากันไปนะครับ
ครับ
นี่คือ อาร์ ดี ทู หรือว่า Red Dead Redemption ทู ครับ Setting ครับ Full เอช ดี Texture Ultra ที่เหลือเป็น High ครับ
อ่าครับ
ดิบไหมดิบเพอะ
อ่าดีครับจะได้เหมือนกันนะ
จะได้เหมือนกัน
โหต่างทุกซีนจริงนะ
ต่างต่างต่างเราต้องยอมรับว่าแดงดีกว่าครับ
ครับผม ใช่ในเกมนี้นะ
ใช่ครับ แต่ก็แดงแรงกว่าครับคิวไม่เถียงอูฉีกด้วยคิว
ใช่
หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เฟรมใน สี่ศูนย์ศูนย์ Ti ครับ
ร้อยสี่สิบแปดเฟรมครับในเจ็ดพันเจ็ดร้อย
ต่างเยอะ
เอ็กซ์ ที
ต่างเยอะ ต่างเยอะ ต่างเยอะต้องยอมจริงๆ
เยอะจริง
Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด
มา
ครับ Setting เนี่ย
เอ เป็น อาร์ สาม balance frame gen ของผมนะ
เอ่ออันนี้ดี
แล้วก็ปิด ray
แอลอันนี้ ดี แอล เอส ร้านร้าน frame gen ปิดเลยปรับปรับสุดหมด
ปรับ high หมด ครับ
สุดหมดอยู่แล้วปะ go เขียวเนี่ยที่น้อยเพราะว่าใช้ ดี แอล เอส สาม frame gen
ครับ
แดงที่เยอะเพราะใช้ เอฟ แอล สาม frame gen แต่แดงแม่งพุ่งปีเลยถ้าไม่เปิดเลยนะ
ใช่
เท่าไหร่สองห้าสามกับเท่าไหร่
สองห้าสามกับร้อยแปดสิบหกที่ครับ
Quality เนี่ย Extreme เอ
มา
อาร์ สาม Frame Gen กับ ดี แอล เอส Frame Gen ของค่ายแดงอะ เอ อาร์ สาม Frame Gen เดี๋ยวผมเปิด
อ่า
ดี แอล เอส สาม Frame Gen อ่ะ อันนี้คือ ดี แอล เอส สาม Frame Gen หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด
ครับ
แพ้ Ghost of Tsushima เนี่ย Full เอช
อ่ะ
ดี อาร์ ดี แอล Balance ผมก็ เอฟ อาร์ สาม ไปดิ
ครับผมโอเค
เครื่องเครื่องมือใครเครื่องมือมัน
อ่า
Very High
อืม
อันนี้ถ้ามุม ดี แอล เอส สาม Frame Gen นะ แพ้แพ้เยอะด้วย เห็นปะเฮ้ยแพ้ยี่สิบ
ใช่
เฟรมสามสิบเฟรมถ้าถามว่าภาพ
ครับผมเท่ากันเลย
ดี แอล เอส คมกว่านะ แต่ที่นั้นเนี่ยต่างคนเราไม่เหมือนกันนะครับ นี่คือ Ghost ครับ ต่อไป Silent Hill ทู ครับ Full เอชดี
Ray Tracing on
Ray on เลยนะ
ครับผม
อ่า Ray on โอเค Frame Gen on อันนี้เปิดอะไร ดี แอล เอส
อันนี้เปิด สามจุดหนึ่ง ครับ เอฟ เอส อาร์ สามจุดหนึ่ง
แบบ Epix
Epic โอเค
โอเค
ของให้ของมันเหมือนเดิม
Full เอช ดี ดี แอล Balance Frame Gen
ครับ
หนึ่งร้อยสิบแปด เฟรม หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เฟรม
ร้อยเก้าเฟรมร้อยสิบเฟรม
อันนี้เหมือน NVIDIA จะชนะนะ
ใช่ครับไปก่อนที่จะเท
เฮ้ยต่างนี่ต่างมาสิบกว่าเฟรมตรงนี้ Warhammer ครับ Full เอช ดี ครับ
ไม่มี frame gen นะเกมนี้
ไม่มีทั้งคู่ อันนี้ ดี แอล Balance
อันนี้เป็น R balance ครับ
โอเค ปรับภาพเป็นอะไร
Ultra ครับ
Ultra โอเค มา โห
แปดสิบแปดแปดสิบห้า
มึงแรงกว่าว่ะ
ครับผม อืมนัว
โอ้ยแพ้สิบเฟรมไอคิว
ใช่ครับ อันนี้เจ็ดสิบแปดนะประมาณเจ็ดสิบต้นๆนะครับ
โอเค โอเคอ่ะแพ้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 เอาสไปเดอร์แมนก่อนมาอันนี้แต่คนตาเปิดไปเลยแล้วกันคิว
ประมาณนี้ อ่า ก็เก็บเก็บไว้ โอเค
Full เอช ดี
ครับ เอฟ อาร์
ดี balance Frame Gen
โอเค อันนี้ เอฟ อาร์ สาม balance frame gen นะครับ
โอเคปรับสูตรก่อนเลย Ray very high โอ้ยคิว
เลลง ครับ
ต่างอยู่นะ ความต่างจริงอยู่ที่กระจก เชื่อปะ
กระจก
ใช่ ที่ ray มันมีความคมกว่า เอาเราไปหากระจกสักอันหนึ่งดิ
กระจกอย่างนี้
ใช่ใช่ คือจะบอกว่า
มัน มันมืดแล้วเกิน
ถ้าสังเกตดีๆอ่ะจะสังเกตว่าอ่า ray tracing อ่ะของตัว เอ เอ็ม ดี อ่ะมันจะไม่คมเท่าเขียว มันมีความเบลอร์กว่า
อืม ใช่ครับก็รั่วครับ
ต่อไปอะไรวะ เราโอเค
ครับผม
ดิบชนดิบอ่ะ
อันนี้ไม่ได้ครับ ก็ native แล้วก็ off ข้างบน
เอาต้องเป็น temporal
จะ
เอาเป็น temporal เลย
อ๋ออันนี้ครับผม
โอเค อันเนี้ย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 ชัดสุดละ โอเค
อ่ะ อ่าพลังดิบ
ต้องยอมรับตรงๆว่าถ้าดิบทั้งคู่โดน
อืม
โดน ก็โอเคประมาณนี้นะครับทำได้ดีกว่าแต่ไม่ได้ฉีกอะไรขนาดนั้น option คืออะไรวะ
Display
Ultra Ultra Ultra
อ๋อโอเค
Full เอช ดี เอ สาม frame gen ทั้งคู่เลยกันคิวชนกันเลย
อ่าได้ครับ
เอ เอ็ม ดี ฉีกมาก
เอฟ อาร์ นี่ของเขาจริงนะครับ
ต้องของเขาจริงๆต้องยอมรับจริงๆครับ แพ้ เดี๋ยวเราไปดูบทสรุปการทดสอบดีกว่า Black Myth Wukong เกมแรก Full เอช ดี Medium
ครับผม
Ray Tracing Medium เปิด Frame Gen
ครับ
อันเนี้ยเปิด Ray ปุ๊บเนี่ย frame rate สี่ศูนย์แรงกว่าเยอะคือ
ใช่
ร้อยสอง กับ
ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้า
หล่น
แล้วก็ไม่เปิด Ray เปิด Frame Gen เนี่ย เจ็ด เจ็ด เอ็กซ์ ที แรงกว่า
ใช่ร้อยห้าหกกับร้อยเก้าสองครับ
Forza Horizon ห้า Full เอช ดี Extreme ถ้าเราวัดในมุมของพลังดิบ ร้อยแปด
หนึ่งร้อยครับเก้ากับเก้าสิบสอง
ทูเคคือสี่ศูนย์ใจชนะนะ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ถ้าปรับสุด Max Setting ไม่เปิด Ray
อ่ะ
อันนี้เปิด ดี แอล เอส สาม Frame Gen ของใครของมัน
ครับ
โอเค ร้อยแปดสิบหก กับ
สองร้อยห้าสิบสามครับ
ถ้าไปเปิด Path Tracing เนี่ยชนะมากแต่ถ้าเปิด
ครับผมอ่ะ
Path Tracing หน่อยคิวโดน
ครับ
เก้าสิบสาม กับ
เจ็ดสิบสามครับ
วอลโลพอๆกันที่ Full เอช ดี วอลโล Full เอช
ใช่ครับ
ดี แบบ High นะ
อืม
Full เอช ดี พอๆกัน ทู เค ก็พอๆกัน พอไป โฟร์ เค เนี่ย เจ็ด เจ็ด เอ็กซ์ ที ชนะ อาร์ ดี ทู เจ็ด เจ็ด เอ็กซ์ ที ชนะ Full D Texture Ultra ที่เหลือเป็น High ร้อยสี่สิบแปด กับ ร้อย
ยี่สิบเอ็ด
Last of Us ครับ Full เอช ดี Ultra เอ อาร์ สาม Balance Frame Gen เจ็ด เจ็ด ชนะ ร้อยเก้าสิบ
ถึงสองร้อยเจ็ดสิบครับ อันนี้ร้อยยี่ถึงร้อยเจ็ดสิบนะ
อืมประมาณนั้นอืม ใช่ พับ จี Full เอช ดี ทุกอย่าง low หมด ร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อยหกสิบห้า เฟรม
ในสี่ศูนย์ศูนย์ไอ
ใช่
อ่าเจ็ดเจ็ด เอ็กซ์ ที ได้ร้อยหกสิบถึงสองร้อยห้าสิบครับ
พอเป็น ทู เค ก็ยังชนะ สี่ศูนย์สองก็ยังชนะอยู่นะ
อ่า อันนี้ร้อยห้าสิบสองร้อยสี่สิบนะ
ใกล้กันละ แต่ว่าจะหนีกันตอนนี้ อันนี้ก็สูสีกันว่ะ
โอ้เท่ากันเลยครับ
ผมว่าพับจี เอากันเอากันไม่ลง Call of Duty ครับ แต่ละคนต่างใช้ method ของตัวเอง อันนี้ ดี แอล เอส สาม Frame Gen
ครับ นี่เป็น อาร์ สาม frame gen
Frame rate ก็แพ้อยู่แล้ว ร้อยห้าสิบเจ็ด กับ
ร้อยเก้าสิบเจ็ดครับ
แล้วก็ Silent Hill ทู ครับ Full เอช ดี Epic Leon
ครับผมสี่ศูนย์ที่ไอเปิดเดียวได้สาม balance frame gen
ร้อยร้อยยี่
ครับผม เจ พี เอ็กซ์ ที เอฟ อาร์ สาม balance frame gen แปดสิบ ร้อยสิบครับแพ้
อืม FiveM Full เอชดีทุกอย่าง
วันนี้ปรับ
very high
ครับผม
เออ เท่ากันเท่ากัน
แปดสิบ ร้อยยี่สิบอ่า ทู เค สี่ศูนย์ Ti นำนะ หนึ่งร้อย ร้อยสิบ
เออ
อันนี้ได้แปดสิบเองนะครับ
ใช่ แต่ถ้าโฟร์ เค เจ็ด เจ็ด ชนะ
อันนี้ก็ชนะ
แต่ชนะโดยที่มุมแบบมันไม่มีใครเขาเล่นกันอยู่แล้วที่ โฟร์ เค FiveM อ่ะ
ใช
โอ่เค
นะครับ
God of War ครับ
ครับผม
Full เอช ดี Ultra พลังดิบนะ เจ็ด เจ็ด เอ็กซ์ ที ชนะ
ร้อยสิบ ร้อยสามห้าครับ
อันนี้ร้อยถึงร้อยยี่สิบห้า Spider-Man Miles Morales ครับ Full เอช ดี Very High Ray Very High สูสีกันมาก
อืม ของใครของมันนะ
ของใครของมัน แต่ต้องบอกเลยว่าถ้าไปเช็คดูดีๆเอ่อ NVIDIA ภาพคมกว่าเยอะ อันนี้ใช้คำนี้นะร้อยร้อยห้าสิบห้ากับร้อยร้อยห้าสิบตรงนี้
ใช่ ครับผม กับ อ่าเท่ากัน
Space Marine ทู Full Ultra อันนี้เปิด ดี แอล Balance
ใช่ครับ อันนี้ เอฟ อาร์ balance ครับ
ใช่
ของใครของมันเช่นเคย
ต้องยอมรับว่าแดงดีกว่า
อืม
เจ็ดสิบ เก้าสิบ หกห้า แปดสิบโอเค
อ่า เรื่องของเฟรมนะ
เรื่องของเฟรมครับ Ghost of Tsushima ครับ Full เอช ดี Very High ดี
Full เอช ดี very high
แอล Balance Frame Gen
อันนี้ เอฟ อาร์ สาม balance frame gen
ต่างคนต่างเปิดต้องยอมว่าเอ
ครับ อันนี้เยอะ
อาร์ สามทำภาพได้ดีกว่า แต่ว่าเฟรมเยอะกว่าภาพ ดี แอล สวยกว่า
ใช่
อ่ะไม่ใช่เราไปย้อนดูหรือลองทดสอบเอาเองโอเค
จริง ๆ ครับผม
ประมาณนี้นี่คือ สี่ศูนย์ศูนย์ Ti versus เจ็ดพันเจ็ด
X T
เอ็กซ์ ทีประมาณนี้จาก iHAVECPU ครับบ๊ายบาย
ผม
แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ